craft เจ้าสิ่งนี้มา ผมไม่รู้นะมันคืออะไร ผม craft มาก่อน โยโย่โอเค คลิปใหม่ โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม ที่มีชื่อว่า Terraria กับที่อัญเชิญ monster ที่อัญเชิญบอส ซึ่ง วันนั้นไม่รู้ว่าเชิญตอนเอ้ยอัญเชิญได้แล้วอัญเชิญได้แล้ว มา บอสตัวแรกที่เราจะเจอฮะ เป็นบอสลูกตาซึ่งเราน่าจะใช้ ลูกปืน เปรี้ยว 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 โอ้ยเยอะ เยอะ เยอะเยอะ จะถามว่าปืนนี้หาจากไหนน่ะเหรอ เออผมผมได้มาจากการที่ผมนับไป พื้นที่ป่าสีม่วงมา อืม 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 นี่ไง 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 นี่ นี่เฮ้ยมัน มันอะไรอ่ะ เฮ้ยมันเปลี่ยนร่าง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 อ้าอ้าอ้า เออ เออมันเปลี่ยนร่าง มันเปลี่ยนร่างได้ด้วยเหรอวะ ไม่มีใครบอกกูเลย เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นเฮ้ยผมมีปืนโกแต่ปืนโกผมมีกระสุนจำกัดนะเว้ย ยิงออกบ่อยไม่ได้ เอ้ย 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 โอ้โห เดี๋ยวแล้วกระสุนผมหมดแล้วแต่ก็ต้อง สแปมไฟ สแปมไฟปุ๊บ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 อืม บอสตัวแรกผมจัดการได้เหรอครับ โคตรเหนือเลยเชี่ย อะไรอ่ะ Demon Ore เหรอ ใช่ปะ Demon Ore นะทุกคน ใช่ปะ ตั้งแปดสิบเจ็ดอันเลยเหรอ ทำไมมันเยอะจังวะ แล้ว Demon Ore ทำอะไรได้ฮะ เดี๋ยวผมกำลังนั่งฟาร์มของสำหรับที่คนดูบอกว่าพี่สามารถฟาร์มของเพื่อทำมังคุเทพได้ ซึ่งตอนนี้ผมได้ของมาละ ช่วยให้ลูกนี้ใช่ปะ แล้วไงต่อ มีอะไรให้ผม craft ได้อีกบ้างอุ้ย craft ดาบได้ อันนี้อะไรอ่ะ fishing เหรอ <laughs> ไปตกปลา เพราะผมจะครับไปตกปลาไปตามมาวะ อันนี้น่าจะมันเป็นดาบเล็กหรือดาบใหญ่ อุ้ย axe เฮ้ยผมไม่รู้ axe มันดีเปล่าวะดิคุณดู คุณดู คุณดูรู้ไหม มันดีหรือเปล่าวะ axe เนี่ย อ่า อืม ผมไม่เคยเล่น axe ว่ะ นี่เรารอทำดาบใหญ่ ดาบใหญ่อีกอย่างแบบหนึ่งดีอะ เดี๋ยวผมหาหาไกด์ก่อน ไกด์เฮียไกด์เฮียไกด์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ ผมใช้ grappling hook ไปแล้วผมสบายขึ้นเยอะ ผมนั้นพัฒนาหมู่บ้าน เอ่อทำพื้นที่ให้กับ เอ บี ซี เยอะๆ ผมให้ ผมนั้น อันนี้ครับไงพี่ Shadow Scale Scale แค่นี้เหรอ damage สิบหก อันนี้ผมผมผมว่าไอ้ที่ผมมีอยู่ผมมันตีเร็วกว่านี้ทำได้แค่นี้เหรอพี่โอ้โหเชี่ยทำได้แค่นี้จริงว่ะ อ่าฮะ ผมมีอยู่แล้วมันคือบวกอะไรฮะ อะไร boost speed เหรอ มันดีไหมอะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย craft ได้ด้วยมันคืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ เออผมผมไม่รู้มันมันต้องมันต้องลอง <laughs> มันต้องลองว่ะ มาทุกคนได้เวลาลองกันละ อ่า อย่างแรก ต้องไป crafting craft เจ้าสิ่งนี้มา ผมไม่รู้นะมันคืออะไร ผม craft มาก่อน โยโย่ มาโอเคครับทุกคนฮะ เดี๋ยวผมจะไปพื้นที่ผมไปสำรวจป่าปีศาจตรงนี้ละ เออ เออ ป่าปีศาจแหละ อืม เป็นระเบิดเล่นมาก็รู้สึกว่าไม่ work ฮะ ต้องมา อยู่ตรงนี้ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ผมว่าน่าจะมีอะไรดีที่สุดแล้ว ไปทุกคน ไป เพื่อกระเพื่อต่อสู้กับบอสตัวใหม่ฮะ บอสตัวที่เรานั้นจะสู้กับมันฮะ มันจะทำให้เรานั้น ไปปลดล็อกของต่างๆมากมาย หรือเปล่านะ แต่ผมหวังว่าผมคงจะได้ใช้โยโย่ที่ผมเพิ่งค้ามาสดๆร้อนๆนะ เออ ถ้าผมจะไม่ผิด เราต้องทำลานสู้บอสก่อนใช่ไหม นี่ไอ้เหี้ยจะไม่ต้องทำอะไรกับกูเจอแม่งแล้ว อืม เวลาสู้บอสเนี่ย เราต้องทำกันยังไงนะ กูจะทำยังไงเนี่ย แค่ป๊อก โอ้โห กูทำไงวะคนดู แข็งโป๊กกับก้อนหินอีก อันนี้หมั่นไส้เนี่ยก็เลยใช้ใช้เวทเนี่ยตัวอย่างผมจะไม่ใช้เวทหรอก อันนี้คือทนไม่ไหวละ โอเค ผมสร้าง arena เสร็จแล้ว หรือเปล่าวะ มันมันก็ยังไม่เสร็จหรอก เดี๋ยวผมทำเพิ่ม แต่เมื่อกี้นี้ผมโดนกระทืบอะ <laughs> คือแบบผมแทบไม่มีเวลามานั่งแบบเปิดอัดเลยเมื่อกี้เนี่ย ผม stop นี่นี่นี่มันมาอีกแล้วเนี่ย โอ้ยมันบินบ่อยมากเลย ผมก็แบบ ไม่ได้โอกาส ทำพื้นที่ มึงก็มาก็มา จะหวังว่ากูตั้งตั้งท่าเสร็จปุ๊บ ตั้งการเสร็จปุ๊บ แกจะรอดนะเว้ย ไอ้กระถานี่ก็ใช้บ่อยเกินใช้จนคุ้มมาตอนเนี้ยโคตรเอง อาวุธต้นเกมที่แท้ทรูอืม เสียมาใจนี่ไปหน่อยนะทุกคนนะ เสียมาจากไอ้นี่ไปหน่อยนะทุกคนนะโอ้โห มากันไม่พักเลย มาจากไหนเนี่ยสลาบเอ้ยเอ้ยโอ้ กูกูกูไม่กูรู้สึกกูอยากสู้บอสแล้วอ่ะโอ้ย เดี๋ยวกูไปสู้บอสคลิปหน้าก็ได้โอ้โห กูขอทำ arena ให้เสร็จก่อนเถอะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แล้วผมเอ่อ คือผมนั่งดูคลิปยูทูบมาเขาให้ควักเอ่อบอมมานะฮะแล้วก็ ระเบิดคุณเห็นนั่นก็ไอ้ก้อนดำๆนั่นน่ะ นี่มันจะอุ้ยอุ้ยอะไรของของของ ผมขออนุญาตเคลียร์เคลียร์พวกนี้ก่อน ของนั่นมาคานไอ้ ไอ้ไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกตัวนั้นมาขาด แม่งรำคาญยิบกายเลยชีวิตกู เฮ้ยอะไรผมได้ผมได้ อุ้ย แป๊บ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  โอ้ยโอ้ย ว้า เชียร์ผมได้ของเล่นใหม่ ไปคลิปโดยมีของเล่นใหม่โว้ยนี่ โหโมโนกุโมโน เกตโตลิกันเกตโตลิกันนี่ โอเคอุ้ย damage สามยี่สิบยี่สิบคุณที่พยายาม จะสู้กับบอสแต่คุณนั้น โดนเหล่าลูกสมุนตีจนทำให้คุณผมนั้นรู้สึกท้อใจ ไม่ใช่ท้อใจสิต้องเรียกว่าคู่หดหูเลยแหละมาฮะบอสตัวที่สองที่เรานั้นจะได้สู้ครับ ไม่ใช่อีกที่นี่ โอ้ยไอ้หนอนเหรอ เอาแล้วไงกู กูได้สู้กับหนอนเว้ย มาฮะหนอนครับผม บอสตัวที่เราเราได้สู้ก็คือหนอนนั่นเอง โอ้มาเอ้ยมาหน้าผมหมดชิบหายแล้วกู โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็เชี่ยแล้วฮะ ได้อยู่ก็เชี่ยแล้วฮะ ขาดครับผมขาดหนึ่งฮะขาดหนึ่งขาดหนึ่ง โอเคฮะโอเคฮะโอเคฮะ เคก็เชียร์แล้วฮะ เคก็เคก็เชียร์แล้วฮะโอ้โห ไอเชียรถเมล์สายแปดศูนย์นรกครับผม เคก็เฮียแล้วฮะโอ้โห เคก็เชียร์แล้วครับผมผมบอกเลย โอ้โอ้โอ้โหมันมี minimap ให้ดูอยู่นะแต่ว่า โอ้โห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 รถรถไฟชินคันเซ็น รถไฟชินคันเซ็นเออ หยุดหยุดหยุดน่ากลัวทีเธอกูขอร้อง เออ กูแกจะน่ากลัวไปไหนเนี่ยเอ้ยเกลียดหนอน เกลียดหนอนเว้ยโอ้โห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  โอ้โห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  โชคดีนะที่มันเป็นไอ้เนี่ยโชคดีที่มันไม่โหดกับผมขนาดนั้นอ่ะโอ้โห เออ เออ โอ้โหโอ้โห เออ เลือดมือนึงเลย เออเอ้ย ไปไหนแล้ว โอ้ยโอ้โหเต่าผมโค้งอย่างนี้มันก็จะจะตายแล้ว โยโย่ เป็นตัว โอ้ กูจัดการตัวแม่ตัวมันพวกแกได้ละ โคตรเหนื่อยเลย ผมต้องมานั่งเก็บของเลยไหมโอ้โหอะไรบ้างวะเนี่ยของตกเกมทากตาคาหมดเลย เฮ้ย ไอไอไอเสียงหนอนนี่แก ไหนเนี่ย ฮะ เอาผมวิ่งเอง ผมแม่งหลอน กูหลอนกับตัวแม่ตัวแมมเลย ไอ้บ้าแม่งน่ากลัวชิบเป่ง <laughs> บอสเป็นโคตรน่ากลัวเลยฮะผมผมไม่อยากเจอไม่กัน <laughs> นี่ไงผมได้ Shadow Scale มาละโอ้ยบู <sighs> เหนื่อย